Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมกับ King of Tar วันนี้ก็มาในเกม Crisis Action นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงด่านพี่นะครับ ปืนที่ใช้ก็คือ QBZ นะครับ ผมจะเอาไปลั่นกระบาลมันนะครับ ก็หาห้องก่อนเลย ครับ โอ้ด่านนี้ห้องเต็ม คนเล่นเยอะมากนะครับ เซิร์ฟเต็มนะครับ ดูดิ โอเค ด่านนี้แล้วกันนะครับ
That's great!
โอ้ปืนนี้เท่มาก มังกรแดง ปืนนี้สวยมากนะครับ ใครเป็นพี่วะเว้ยเอ้ยเอ้ย ติดเชื้อเลย ได้ฟันคนละ ตายเหลือกี่คนวะ ฆ่าให้หมดนะครับโหแม่ง เหลือ3ตัว นี่ เอ้ยไม่ เน็ตแหลกนะครับ อ้าวใครเป็นมามิเอ้ยใครเป็นมนุษย์ฮีโร่วะ อ้าวทางไปทางไหนวะเนี่ย นะครับด้านนี้คือด้านมัมมี่ฮีโร่นะครับ อุ้ยนี่ไงมนุษย์ฮีโร่ ฟันโอ้ฟันไม่ทัน อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อย ตากูมั่งนะ ต้องรีบขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผี เฮ้ยกระโดดไม่ได้ เฮ้ยขยับโอ้โหเฮ้ย โหแม่งผีมาข้างหลังมองไม่เห็นอีก โง่ว่ะ เป็นผีวะ เอ้ยตามมาแล้วข้างหลัง โดดไม่ขึ้นเอ้ย เอากำละกำ ทำไมมันโดดไม่ขึ้นวะ เฮ้ยโดดไม่ขึ้น เอาอยู่ไหนวะผี นี่ไงโอ้โหมาซ่องตัวเลยโอ้โห กลายเป็นผีได้คนเลย เน็ตแหลกนะครับเนี่ย อ้าวใครเป็นมนุษย์ฮีโร่อยู่ไหนวะมนุษย์ฮีโร่ มีคนเดียวเอ้ยสองคนเว้ย ไอ้นี่ใกล้ตายละเอาไอ้ห่าวะไปไหนวะ โหมันเข้าไปนู้นเร็วมาก ทำไมมันเดินเร็วจังวะเนี่ย อ้าวตกโอ้อยู่นู้นนี่เอง อ้าวตายแล้วนี่ว่าเอาเล็กคนหนึ่งไปไหนเนี่ย ตามหาอีกคนนึงนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย จะตามไปฟันมันแม่งเลย นั่นไงอยู่นู้นอุ้ยใกล้ตายแล้วนี่ โอ้ฟันไม่โดน เรียบร้อย ตอนนี้ต้องขึ้นให้ได้นะครับ โอเคขึ้นได้แล้วเอ้าแล้วก็ตกอีกโถ่เอ้ยกำซ้ำกำเศร้า กำซ้ำกำซากแล้วก็มาบังอีกเดินมาสิเฮ้ย โอเคอยู่ข้างบนก็ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวปืนนี้ไปยิงกระบาลมันนะครับ กระสุนหมดอุ้ยทำไมปืนนี้กระสุนเยอะจังเนี่ย ปืนนี้กระสุนเยอะนะครับ ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น เอาเฮ้ย กลายเป็นผีด้วยเลย โถ่เพื่อนไม่ช่วยยิงเลยเนี่ย มนุษย์ฮีโร่สองคน อยู่ไหนวะมนุษย์ฮีโร่อยู่ไหนวะ อยู่นู่นไง ตามไปฟันมันนะปุ๊บ ผมไม่ค่อยโดนนะโอ้ย โอเคเลยอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้ยหลงทาง เอาแล้ว มนุษย์ฮีโร่อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอนะครับหลง ตรงนี้ทางตันอีก อ๋ออยู่ข้างบน ใกล้ตายอย่างวะเนี่ย อุ้ยใกล้ตายแล้วเดี๋ยวไปฟันมันนะครับ เฮ้ยขอขึ้นขอขึ้นขอขึ้น ขอขึ้นก่อนโอ้ไม่ทันละมันตายก่อน เอ้ากดผิดไปกด snipe โถ่ what the fuck เราจะเอาปืนนี้ไปยิงมันยังไงเนี่ย snipe ยิงพี่ กระโดดไม่ขึ้นอีกต่างหาก โอ้ไอ้นั่นเป็นผี เอ้ยแลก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  อุ้ยกระโดดไม่ขึ้นอะไรวะ ใช้พกกลแทนนะครับพกกล อ้าวทำไมเปลี่ยนพกไม่ได้วะเนี่ย โอ้เน็ตช้ามากนะครับ เปลี่ยนปืนช้ามาก พี่อยู่ไหนวะเนี่ย นะครับเสียงอะไรข้างนอกดังก็ขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้วขอยิงขอยิง โอ้โหค้างค้าง โอ้เป็นพี่หมดเลยอ้าวได้เป็นมนุษย์ฮีโร่นะครับ เสร็จตูละ อือ เนี่ยวะ อ้าวอันนี้แดก จะฟันให้หมดนะครับ ไอตัวนี้อ่ะอุ๊ย เอ้าตายห่าซะเสย ตายยังไงวะ มนุษย์ฮีโร่เลือดมันเยอะนะครับ 5,000 กว่า ทำไมเราตายง่ายจัง งงนะเนี่ย ว่าแต่ด่านนี้เล่นนานมากนะครับ10 นาทีกว่าแล้วเนี่ย อ้าวกดผิดกดผิด อันนี้เลือดเหลือ 2,000 กว่านะครับ 2,800 เฮ้ยเร็วๆ เอ้ยหาไตหาไซควาย เฮ้ย โอ้โห ดีนะที่เปลี่ยนปืนทัน เร็วตาสุดท้าย เน็ตช้ามากนะครับเนี่ย โอ้ยไอ้นั่นเป็นผี เฮ้ยเน็ตช้ามายิงไม่ โถ่เอ้ย เน็ตช้ามาก โอ้ยโหโดนทนายยิง นะครับเสียงอะไรข้างนอก เข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ บ้านผมเป็นบ้านหมู่นะครับไม่ใช่บ้านเดียว อุ้ยอันนี้มองไม่เห็นแล้วไงเนี่ย โอ้จะวิ่งหนีทำไมวันนี้โอ้โหแลกแลกแลกจัด แหลกมาก ฟันหัวแม่งเลย เฮ้ยทำไม ผมใช้ Wi-Fi เนี่ยทำไมมันแหลกจัง โอ้ย โอเคจบสักทีนะครับเล่นนานมาก ได้ตังค์60 บาท เดี๋ยวจับรางวัลแป๊บ ได้ที่อัพปืนพกนะครับ ได้รางวัลติดเชื้อ อันนี้ก็ รางวัลครบครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาที นะครับผมก็ขอลาก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ